คุณผู้ชมครับส่วนอีกหนึ่งคดีที่เราติดตามกันมาต่อเนื่องก็คือกรณีของการขี่เจ็ตสกีแล้วก็กลายเป็นอุบัติเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตเพราะว่าไปพุ่งชนกับเรือข้ามฟากล่าสุดเนี่ยนะครับในโลกออนไลน์มีการขุดวีรกรรมของ คิวพี หลังจากที่เกิดเหตุดังกล่าวนี้ขึ้นนะครับ ขณะที่ล่าสุด คิวพี ก็ให้ปากคำกับตำรวจแล้วก็ทางเจ้าท่าซึ่งก็ร่ำไห้ออกมาครับขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตครับ เมื่อวานนี้นายชินดนัยหรือ คิวพี นักแสดง ซึ่งขับเจ็ตสกีชนกับเรือข้ามฟากทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายพร้อมกับคุณพ่อนะครับเข้าให้ปากคำกับเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรปราการและเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.พระประแดงเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมพร้อมกับรับทราบแนวทางที่อาจจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาในคดีอาญาซึ่งทั้งคู่ก็มีสีหน้าที่เคร่งเครียด ซึ่งทาง คิวพี ได้ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตยืนยันว่าไม่ตั้งใจให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นแต่เป็นเพราะความประมาทโดยย้ำว่าขณะที่เกิดเหตุมองไม่เห็นเรือข้ามฟากและไม่ทราบว่าบริเวณดังกล่าวมีท่าเรือข้ามฟากอยู่พร้อมกับเผยว่าหลังจากนี้จะบวชอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตรวมทั้งจะเยียวยาญาติและรับผิดชอบทุกอย่าง
ขอโทษกับครอบครัวผู้เสียชีวิต ในสิ่ง กับสิ่งที่เกิดขึ้นครับผมไม่มีเจตนาที่จะให้มันเกิดขึ้นแบบนี้ถ้าถ้าตอนนั้นผมเห็นผมก็คงไม่อยากจะให้อยากจะชนหรอกครับแล้วก็ไม่อยากให้มัน เป็นแบบนี้ด้วยครับไม่ไม่ได้มีเจตนาจริงๆครับแล้วก็ ตั้งใจที่จะ บวชอุทิศส่วนกุศลให้เขาครับแล้วก็จะเยียวยา รับผิดชอบทุกอย่างครับ ครับ
ไอ้ไอ้วันที่เกิดเหตุเนี่ยน้อง น้องรู้พื้นที่ในการเดินเรือบ้างไหมที่เข้าไปในพื้นที่
ไม่มีไม่มีความรู้เลยครับผมไม่รู้ด้วยว่าตรงนั้นมันมีที่ความฟากหรือไม่มีครับ
ขณะที่พ่อของ คิวพี นะครับก็เล่าว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยตนเองเดินทางมากับลูกชายด้วยครับแต่ขับเจ็ตสกีคนละลำ คิวพี เนี่ยขับเรือออกไปกับเพื่อนก่อนตนเองเนี่ยรอจ่ายเงินค่าอาหารอยู่ทีนี้เมื่อขับตามออกมาก็เหตุนั้นเกิดขึ้นไปแล้วครับและตอนนั้นก็ได้ขับเรือวนหาผู้เสียชีวิตแต่ไม่เจอจึงช่วยกันลากเรือเข้ามาที่ท่าน้ำพ่อของ คิวพี ยังขอโอกาสกับสังคมครับบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุขึ้นลูกชายได้รับผลกระทบหลายด้าน
โอกาสให้อภัยให้สื่อสังคมให้อภัย ลูกชายผมด้วยครับที่ผมก็เป็นส่วนสำคัญที่ไม่ได้อบรมเขาให้ดีไม่ประมาทอะไรเงี้ยนะครับ ครับ
หลังเกิดเหตุคุณพ่อได้พูดคุยกับผู้เสียชีวิตผู้ญาติผู้เสียชีวิตทั้งสองรายเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
หลังเกิดเหตุได้คุยกับญาติผู้เสียชีวิตทั้งสองรายบ้างยังครับ
ยังทีแรกไม่เจอญาติผู้มีมีแค่คุณลุงที่อยู่นั้นก็คุยก็พูดกันอยู่แต่ว่าก็มาถึงก็มันก็มีเจ้าหน้าที่เข้ามามีอะไรต่างๆนานาก็ยังไม่ได้คุยกันเลย
ขณะที่ทางด้านนายฉัตรชัยเวชสารผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสมุทรปราการเปิดเผยว่าการเชิญคนขับเจ็ตสกีมาให้ข้อมูลเพื่อขอหลักฐานการจดทะเบียนเจ็ตสกีและใบอนุญาตขับขี่เรือก่อนที่จะรวบรวมหลักฐานส่งพนักงานสอบสวนสภ.พระประแดงใช้ดำเนินคดีต่อไป ทางด้านพันตำรวจเอกประภัสมั่งคั่งรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการเปิดเผยว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่เก็บข้อมูลหลักฐานต่างๆได้ค่อนข้างมากแล้วแต่ที่ขณะนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาใดๆกับผู้กระทำผิดเนื่องจากต้องรอผลการสอบสวนจากพนักงานเจ้าท่าและนำข้อมูลมาพิจารณาเตรียมแจ้งข้อหาส่วนกรณีที่ญาติผู้เสียชีวิตกังวลว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าคู่กรณีนั้นเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนั้นยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
จะไม่ให้ข้อเท็จจริงเขาเป็นผู้ชำนาญการเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการเดินเรือการเดินเรือในในลำน้ำ
ครับ
เขาก็จะไปให้การกับทางพนักงานสอบสวน
ครับ
แล้วพนักงานสอบสวนก็จะวิเคราะห์อีกที ครับ
แต่ในส่วนของการแจ้งข้อหาอย่างเช่นประมาทอะไรแบบนี้คือก็ต้องต้องดูอีกที
เป็นส่วนของตำรวจ เป็นส่วนของตำรวจ
จะมีการแจ้งข้อหาเมื่อไหร่
อย่างฮะยังไม่ได้ข้อเท็จจริงเพราะว่าลำน้ำมันมีหลายอย่างที่ต้องมาพิจารณามันไม่เหมือนบนถนน
นอกจากนี้นะครับหลังจากที่เกิดเหตุดังกล่าวเนี่ยนะครับในโลกออนไลน์ แฮชแท็ก คิวพี เนี่ยติดเทรนด์ X นะฮะ ทีมข่าวก็ตรวจสอบไปพบว่ามีคลิป ที่ผู้โพสต์เนี่ยระบุข้อความบอกว่าเป็นคลิปของ คิวพี ขณะขับรถโดยใช้ความเร็วพร้อมกับให้ข้อมูลว่าเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่ คิวพี อายุยังไม่ถึง สิบแปด ซึ่งตามกฎหมายไม่สามารถที่จะขับรถได้ ขณะที่ยังมีหญิงอีกหนึ่งคนครับที่โพสต์ข้อความระบุว่า เคยถูก คิวพี เนี่ยขับรถหรูชนจนได้รับบาดเจ็บซี่โครงร้าวแต่อีกฝ่ายก็ไม่ได้มาเยี่ยมหรือแสดงความรับผิดชอบใดๆเนื่องจากว่าตำรวจสรุปคดีว่าเป็นการประมาทร่วม ทำให้หญิงรายนี้ต้องฟ้องศาลแพ่งได้รับการไกล่เกลี่ยนะครับและได้รับเงินมา สามพันห้าร้อย บาท ขณะที่อีกด้านหนึ่งก็มีการตั้งข้อสังเกตครับก็คือที่เพจ Let's Go ยังโพสต์ภาพ คิวพี นั่งอยู่บนเจ็ตสกีคันที่เกิดเหตุพร้อมกับถือกระป๋องสีแดงๆอยู่ในมือนะครับ ซึ่งก็ตั้งข้อสังเกตว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์ก่อนที่จะขี่เจ็ตสกีด้วยหรือไม่นะครับ